Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ เช้านี้มีข่าวที่ว่าของเมียใครใหญ่กว่า เออ พูดถึงตรงนั้นนะพูดถึงของลับของเมียของตัวเองอะว่าแบบของใครใหญ่กว่าคุยกับเพื่อนแล้วสุดท้ายเป็นไงหนีฟันกันหูเกือบขาดเลย เรื่องราวก็คือว่าคนงานเป็ดไล่ทุ่งที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะคะเขาเอาเป็ดไปปล่อยไล่ทุ่งเสร็จสับปั๊บเขาก็มานั่งกงเหล้ากัน มานั่งกงกัน แล้วหลังจากนั้นเมาค่ะพอเมาเสร็จไม่รู้จะคุยอะไรกันหรือไงพี่ ก็เลยเอาเรื่องของลับของเมียมาคุยกัน เออต่างฝ่ายต่างบอกว่าของเมียฉันใหญ่กว่า อีกคนนึงก็บอกของเมียฉันใหญ่กว่า อีกฝ่ายบอกไม่ใช่ของเมียฉันใหญ่กว่า ของฉันน่ะใหญ่กว่า ของฉันน่ะใหญ่กว่า แล้วถามว่าเถียงกันไปเถียงกันมา สุดท้ายโมโห คนที่เป็นฝั่งคนสปปลาวอายุ สามสิบ กว่าปีนี่เลย เอามีดดาบมาฟันชวาบเข้าไปที่ฝั่งคนไทยอายุ สี่สิบ กว่า ที่เถียงกันอยู่ในกงในวงนั่นนะนะ หูเกือบขาด หัวนี่คือเป็นแผลเวอร์แขนนี่โดนฟันลึกถึงเส้นเอ็น แล้วหลังจากนั้นก็เก็บข้าวเก็บของหลบหนีไปอ่ะก่อเหตุเสร็จอยู่ไม่ได้อีก ก็หนีไปถามว่ามันใช่เรื่องที่จะน่าเอามาคุยกันไหม คนเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปนะคะ สภาพคือหูเกือบขาดนะหูซ้าย คำถามคือพี่ไม่มีอะไรจะคุยกันเหรอฮะพี่ไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วเหรอถึงเอาเรื่องพวกนี้มาคุยกันอะลำพังแค่แบบเอาเรื่องของตัวเองอะไปเถียงกันว่าใครใหญ่กว่าเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมีปัญหากันมันก็เยอะมากแล้วนะนี่ยังต้องเอาเมียเข้าไปร่วมอยู่ในวงด้วยเหรอเมียอยู่บ้านสองคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยสองคนผัวเนี่ยมาคุยกันแล้วก็มาก่อเหตุกันแบบนี้ กลายเป็นคนนึงก็ต้องหนีเตลิดเปิดเปิงอีกคนนึงก็บาดเจ็บหนักนะคะ เหตุการณ์ตรงนี้ถามว่าเขาคุยกันทำไม สรุปง่ายๆ เมา เมาไงเมาแล้วก็ขาดสติแล้วก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรกัน แล้วก็คือยิ่งแบบยิ่งคุยแล้วมันลงกันไม่ได้อย่างเงี้ย ก็กลายเป็นโมโห แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ แต่ถามว่าคุยไปอ่ะต่อให้ไม่เมานะ เรื่องนี้มันก็ไม่น่าคุยอยู่ดี มันก็ไม่ควรจะเอามาคุยอยู่ดี เพราะว่าจะพิสูจน์ยังไงว่าใครจะชนะฮะจะพิสูจน์ยังไง คือพอมันพิสูจน์ไม่ได้ก็ทะเลาะกันแบบนี้ แล้วพอพิสูจน์ได้แล้วไง เช่น มีฝ่ายหนึ่งก็บอกอ๋อยอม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 ของเมียพี่ใหญ่กว่า โอเค ผมยอมก็ได้ ผมยอม ยอมก็ไม่วาย ไม่วายต้องสงสัยแล้วก็เฮ้ย รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่าของเมียเขาใหญ่กว่าทำไมเคยเห็นเหรอ ทะเลาะกันอีก สุดท้ายก็ตีกันอีกอยู่ดี มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเอามาคุยเลย โอ้โห ผู้หญิงไม่รู้นะเนี่ยว่าออกนอกบ้านแล้วผู้ผู้ชายเขาจะเอาเรื่องพวกนี้ไปคุยกันด้วยเหรอคะเขาไม่คุยกันเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคะ ไอ้ลำพังคุยของเขาเองอะนะโยกก็เคยเห็นในข่าวหลายทีแล้วนะ ไอ้เรื่องคุยกันว่าของตัวเองใหญ่กว่าอะไรอันเนี้ย ก็ยังพอแบบเออก็ผู้ชายมันคุยกันก็เป็นเรื่องปกติแต่มันถึงขนาดเอาเรื่องของเมียไปคุยด้วยเหรอ แต่สุดท้ายนั่นแหละค่ะ มีคนเจ็บหนึ่งคน คนหนีไปหนึ่งคนนะคะ งานนี้อำเภอเมืองฉะเชิงเทราข่าวนี้มีแค่นี้เองค่ะ เรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆเนาะ